วิธีการชงกาแฟแบบ syphon อุปกรณ์ ภาชนะส่วนบน ฟิลเตอร์ ภาชนะส่วนล่าง ช้อน เมล็ดกาแฟบดละเอียด นาฬิกาจับเวลา และเตาให้ความร้อน ขั้นตอนที่หนึ่ง นำฟิลเตอร์ใส่เข้าไปในภาชนะส่วนบน ดึงสปริงลงมา และนำตะขอไปเกี่ยวตรงปลายปากกระบอก ขั้นตอนที่สอง นำน้ำเปล่าเทลงในภาชนะส่วนล่าง และติดตั้งเตาให้ความร้อน นำภาชนะส่วนบนใส่ลงในภาชนะส่วนล่าง จุดเตาให้ความร้อน รอจนน้ำเดือด จากนั้นความดันอากาศจะดันน้ำจากภาชนะส่วนล่างขึ้นไปยังภาชนะส่วนบน ขั้นตอนที่สาม ใส่เมล็ดกาแฟบดละเอียดลงไปยังภาชนะส่วนบน พร้อมเริ่มจับเวลาหนึ่งนาที นำช้อนคนกาแฟอย่างช้าๆ เพื่อให้ผงกาแฟถูกสกัดอย่างทั่วถึง ดับไฟก่อนแล้วค่อยคนอีก สองถึงสาม รอบ รอจนกาแฟไหลลงมายังภาชนะส่วนล่าง ขั้นตอนสุดท้าย นำภาชนะส่วนบนออกจากภาชนะส่วนล่าง และรินกาแฟลงในแก้ว ก็จะได้กาแฟพร้อมดื่มแล้วค่ะ